สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาอีกแล้ว เราจะพาเพื่อนๆ ไปเดิน hiking นะคะ ซึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงสำหรับวันนี้นะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในรถเตรียมตัวเปลี่ยนรองเท้า ที่จะขึ้นไปเดิน นี่คือรองเท้าสำหรับการเดิน hiking ของเรานะคะ แล้วก็ วันนี้อากาศดีนะ ประมาณ สิบสอง องศา แล้วก็มีแดดด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า บรรยากาศในการเดิน hiking ของเราวันนี้เป็นไงบ้าง โอเคปะบ๊ายบาย เจอกัน
ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ของเราให้พร้อมก่อนที่จะเดินทางเนาะ และนี่ก็คือป้ายข้อมูลนะคะ ที่บอกว่าเราอาจจะได้เจอสัตว์ต่างๆบนเขาแห่งนี้ แล้วเราก็เริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะ ระหว่างทางที่เดินเนี่ยเราก็จะต้องผ่านทางรถไฟนะคะ แล้วก็จะต้องเดินไปตามทางที่เขามีให้เราเดินไปเรื่อยๆ ซึ่งในการเดิน hiking ครั้งนี้อะค่ะ มันมีทั้งหมดสองทางให้เราเลือกเนาะว่าเราจะเดินทางที่มันเป็นทางลาด ขึ้นไป หรือจะเป็นทางชันที่เดินขึ้นบนภูเขา ซึ่งเราก็เลือกเดินขึ้นบนทางภูเขา
ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ แต่ว่า อากาศก็ไม่ได้หนาว แล้วก็ร้อนนะ แล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยละ แล้วก็ไม่มีเสียงรถเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงแบบ เสียงนก เราเจอกบหลายตัวมาก นะ ไม่อยู่กลางหุบเขาเลย ดู นี่นะเพื่อนๆ ก็ยังจะมีแบบหิมะอยู่บ้างประปราย เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นหน้าของ winter อยู่ แต่ว่าไปปลาย winter ละ เนาะ เดี๋ยวมาดูต่อว่า เวลาที่เราไปถึงจุดยอดเขาแล้วเนี่ย จะสวยแค่ไหน ติดตามมาเลย No danger Dan เพื่อนๆเห็นเขาลูกนั้นไหมที่มีหิมะ ลูกนั้นแหละ ที่เรากำลังจะเดินขึ้นไป ถ้าดูในระยะตรงเนี้ยดูเหมือนใกล้นะ แต่ ไม่น่าจะง่าย และไม่น่าจะใกล้เลย ให้ดู Here. Not rabbit, but it's like yeah, here. Come on. เราก็เดินขึ้นมาในจุดหนึ่งที่มันสูงนะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงสุดนะ เราต้องไปถึงนู่น นู่นเลย ไกลมาก บน top เห็นวิวแล้ว ก็อาจจะหายเหนื่อยได้ ติดตามต่อไปเราจะไปถึงยอดเขาไหมนะ ใกล้ความจริงแล้วทุกคน แต่ก็ไม่ง่ายเลย เราต้อง up ขึ้นไป ขึ้นไปอีก
เวลาที่เราใกล้ที่จะถึงยอดเขาแล้วนะ ก็จะมีแต่หิมะปกคลุมเยอะมากๆ แล้วก็มีความหนาวมากๆด้วย ลมแรงมากด้วยเช่นกัน
สวยมาก โอ้
ถึงเวลาพักแล้ว แล้วนี่คืออาหารของเรา คือเป็นบรรยากาศที่แบบดีมากๆอ่ะ นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งดูวิวไปด้วย ทุกคนเห็นไหมว่ามันสวยมากแค่ไหน คือแบบเสียงลมแรงมากๆ แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะได้ขึ้นไปถึงยอดเขาที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าช่วงนี้ยังเป็น winter อยู่ ฉะนั้นเราก็จะเห็นหิมะบนยอดเขาค่อนข้างเยอะมากๆ ทุกคนเห็นอะไรไหม นั่นคือยอดเขาที่เราจะต้องเดินไปให้ถึง
ถึง top แล้วทุกคน นี่ก็คือ top เขาลูกแรกที่เราเดินผ่านมา แต่ว่าเรายังจะมีอีกลูกหนึ่งที่เราต้องเดินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย บนเนี้ยก็จะมีหินวางไว้ เราก็ควรจะเอามาวาง วางเลย ยูฮู เราก็กำลังเดินลงจากยอดเขานะ เพื่อกลับไปที่รถของเรา วันนี้ <laughs> วันนี้เราก็ทำสำเร็จไปสองยอดเขา เป็นเหมือนกับเดินเป็นวงกลม นะ พอดีเราก็เจอคนอีกคนหนึ่งมาเดินไฮกิ้งเหมือนกัน แต่ว่านี้ถ้ามองเห็น กำลังเดินลง
ทุกคนดูสิ สโนว์มันหนามาก มันเยอะมากแค่ไหน เต็มไปหมดเลย
นี่คือวิวรอบๆ เห็นไหม เรามาจากด้านนู้นเลย วิวสวยมาก คือต้องลงข้างล่างนั้นจริงๆใช่ไหม
คือจริงๆมันก็ลงได้นะ แต่มันน่ากลัวมาก แล้วเราก็ลงมาได้จริงๆ แล้วเราก็ต้องเดินผ่านทุ่งหญ้าอย่างที่เพื่อนๆเห็น
ตอนนี้เราก็ลงมาจากเขาแล้วนะ เราก็ลองเดินตีนเขาเพื่อไปที่รถของเรา อุ้ยเบิร์ดระหว่างทางเดินกลับก็ไม่ได้ลำบากมาก ก็เดินไปเรื่อยๆตามทางเลย
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะ
นี่ ลูกที่หนึ่งที่เราไปมา แล้วก็ลูกที่สองที่อยู่เชื่อมเชื่อมต่อกันสองลูกวันนี้ ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็สำเร็จไปแล้วนะคะ เราเดินขึ้นเขาไปทั้งหมดสองลูกด้วยกัน ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันสิบ เนี่ยฟุต แล้วก็มีสโนว์บ้างประปรายนะ แล้วก็เราก็ไปถึง top ทั้งสองลูกเลย สำเร็จแล้ววันนี้